สบายดียามเช้าพี่น้อง
น้องๆ จบลงแล้วเด้อ
กินข้าวเช้าแล้วพี่น้อง กินข้าวกับหยังมื้อนี้
น้องยังแปรงฟันหรือยังลูก น้องเอ้ย แม่ น้อง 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 จบ จับ
เอาน้องย้ำข้าว สบายดี <coughs> เด็กๆ ยังบ่ได้ตื่นอยู่ น้ำบกจนว่าเห็นหลังปลา
จับมาพอลูก
ล่าสุดนะ เป็นตาหน่ายแท้สู อีเอ้ย ดักแด้นะ แช่ตู้เย็นแล้วบ่ ฮะ มึงเห็นอยู่ โอ้ย ดักแด้นะ ให้มันเอาเมือหน่อยเด้อ แบ่งมันเอาเมือหน่อยเด้อ ถุงหนึ่งนะ เราซื้อมาสองถุง โลละ 50,000 พอซื้ออยู่ได้ พี่น้องเอ๋ย สำหรับมื้อนี้เนาะ เฮาก็สิมาแจ้งเอาเรื่อง <coughs> เงินบริจาคหั้นแหละพี่น้อง เรื่องเงินบริจาคหั้นแหละ <coughs> เฮาน่ะได้ถาม เฮาได้ถามเจ้าของเงินไปแล้ว เฮาถามแต่เฉพาะคนที่เฮาฮู้ คนที่เฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่ได้ถาม บ่ฮู้แนวใด เฮาบ่ฮู้ว่าผู้ใดแหน่โอนมาหั้นเด้ เออ ก็ดราม่าบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ๋ย ดราม่าบ่หยุดบ่หย่อน แม่นอยู่ บางคนนะเนาะ หลายคนหลายความคิด หลายคนหลายความคิด มันก็คิดบ่คือกัน บ่ว่าสิเป็นคนเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นชาวบ้านใกล้เคียงที่กำลังเบิ่งคลิปอยู่ ที่เขาเจ้าเห็นหั้นเด้ เขาก็สามารถคิดไปทางลบได้เนาะ เฮาน่ะแค่อธิบายแม่นบ่ เฮาอธิบายให้ฟัง เฮาเว้าให้ฟัง บางคนมันพัดมองว่า ประจานเด้บัดนี้ เอาเด็กมาประจาน มาไลฟ์สดประจานว่าซั่น โอ้ ตายกู ตาย อีอ้าย นี่บอกมันว่าท่อไฟอันนี้ นี่ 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 ให้มันมาเบิ่ง
ท่อเรือในข้างเฮือน ข้างทางใต้นี่มันเป็นท่ออยู่ ท่อสีเหลืองเลย ท่อสีเหลืองข้างเฮือนทางใต้เลย ทางเข้านี่
ຮອດໃສແລ້ວ? <coughs> ມື້ວານນີ້ເນາະ ກໍມາວ່າເຮົານະເອົາເດັກນ້ອຍມາປະຈານ. ໂອ້ຍເນາະສູ ຈັກຊິອີ່ຫຍັງ. ໃນເມື່ອເຮົານຳສະເໜີຊີວິດການເປັນຢູ່ມັນແມ່ນບໍ່? ເຮົານຳສະເໜີຕົວຕົນຂອງມັນຂຶ້ນມາແມ່ນບໍ່? ເຮົາກໍຕ້ອງອະທິບາຍໃຫ້ທຸກຄົນເຂົ້າໃຈວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດ ເຫດມັນເປັນແນວໃດ ມູນຄວາມຈິງມັນເປັນແນວໃດ ມັນເປັນມາຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍຕ້ອງເວົ້າຕ້ອງອະທິບາຍລະຫວາ. ພັດຊິໃຫ້ເຮົາເສີຍໄປເລີຍຕິ? ເງິນຕັ້ງ 9,000 ຊິໃຫ້ກູເສີຍໄປເລີຍບໍ່ສູ?
ກິນເງິນໄປແລ້ວບໍ່?
ພັດຊິວ່າ ອ້າວ ເອົາເງິນໄປໃສ ໄປແດກເອງເຫລອ ພັດຊິວ່າ. ເລື່ອງກິນເງິນນີ້ກະມັນຕ້ອງມີແນ່ນອນ ມັນຕ້ອງເວົ້າມາແນ່ນອນໂຕນີ້ນະ. ແລະລ່າສຸດເນາະ ທັກໄປຖາມຄຸນປ້າ ຄຸນປ້າບອກວ່າ ເພິ່ນຝາກມານະ 3,000 ມື້ນັ້ນນະ ຕອນໄລຟ໌ສົດນະ ຝາກມາ 3,000. ເພິ່ນບອກວ່າ <coughs> 3,000 ໃຫ້ຊື້ຂອງໃນຮ້ານນະ ໄປແຈກໃຫ້ຄົນທີ່ເຂົາບໍ່ມີ ເພິ່ນວ່າ ซื้อของในร้านของบ่าวไปแจกคนที่ไม่มี ຈົບ. ຄຸນປ້າບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຄວາມ ຂະໜາດຄຸຍກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຄຸຍກັບເຮົາ ມີແຕ່ແຊັດເອົາ ຄັນວ່າຊິຝາກຄືຝາກ ປ້າເພິ່ນນະ. ยังไงนี่สองหนุ่ม ฮะ ทำไมตื่นสายจัง
แปรงฟันแล้ว
ແລ້ວຊື້ຂອງ ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາກໍທັກໄປຖາມອີກ ເຈົ້າຂອງເງິນອີກ ພີ່ຢູ່ທາງຮົງກົງ ພີ່ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ໃຫ້ແມ່ນ້ອງເທນ 500 ສ່ວນທີ່ເຫຼືອໃຫ້ບອຍເກັບໄວ້ໃຊ້ຈ່າຍໃນຄອບຄົວ. พี่ขอบคุณมากครับผม ແລ້ວກໍມີພີ່ອີກ ທາງເພຈເພິ່ນທັກມາ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ເດີ.
วันนั้นน่ะพี่โอนไป 200 พี่ให้สาวเอื้อยสาวอ้ายแล้วกัน ຕາມນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເງິນນະສະຫຼຸບແລ້ວ <coughs> ເງິນນະມັນເຫຼືອ 3,000 ບາດນີ້ ເພາະວ່າພີ່ດາກັນຍົກ ພີ່ດາເພິ່ນກັນໃຫ້ເອົາອອກໄປເລີຍ. ເອົາແມ່ນ້ອງເທນ 500 เฮาก็สิเก็บไว้
ขอบคุณมากๆ นะพี่นะ ให้หนูมา 500 ขอให้ได้กลับไป 5 ล้านเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เฮงๆ รวยๆ ตลอดไปเด้อพี่เด้อ นี่เฮาก็สิได้พอได้ค่าขนมลูกหลานแล้วเนาะ อยู่กันสาม
อีเอื้อย กูโอนเข้าไปในบัญชีมึงแล้วเด้อ 200 นะ กูลองโอนเบิ่ง และบัญชีของเฮาน่ะใช้ได้ปกติตลอดเวลาที่พ่อน้องเทนอยู่ แจ้งมาเพียงเท่านี้เด้อ แล้วเฮาสิเว้าบัดนี้
น้ำจ๋า
เนาะ มันต้องมีคนมาว่าให้เฮาอยู่แล้ว บ่ว่าคนเบิ่งหรือว่าบ้านใกล้เคียง เขาต้องมาเว้าอยู่แล้ว เฮาเองเฮาก็รู้สึกบ่ดี เฮาก็รู้สึกบ่สบายใจ พี่น้องเอ๋ย บอกตามตรง เป็นหยังจั่งว่าแนวนั้น บ่สบายใจแหละ <coughs> หนึ่งก็คือ กะอยู่ที่โตเฮาเนาะ นำเสนอมันตั้งแต่แรกหั้นเด้ เฮาเป็นคนนำเสนอเรื่องราวของมันตั้งแต่แรก เฮาเป็นคนนำเสนอเรื่องบักเวียตั้งแต่แรก ก็ถ่ายคลิป เออ มันคือขับรถไถเก่งแท้วะ ก็มองว่า เออ มันต้องมีอิหยังแน่นอนดีกว่านี้วะ ผู้ใหญ่ใจดีต้องซัพพอร์ตมาแน่นอน เป๊ะ แม่นอีหลี ก็มีพี่เพิ่นฝากมาให้ 1,000 แล้วก็ 500 ซื้อของมื้อนั้นเด้เนาะ โอ้ย มึงก็ต่อเซิงๆ นะกว่าพี่ ไปเกี่ยวข้าวไผวะ เกี่ยวข้าวไผ มันต้องมีคนมาเว้าให้เฮาแน่นอน พี่น้องเอ้ย เขาก็สิบ่เว้าให้เฮาได้ยินดอก เขาก็สิซุบซิบซุบซิบ แต่ว่าพวกที่เบิ่งคลิปนะมันสิมาคอมเมนต์แน่นอน อันนี้เฮาฮู้ เขาสิมาคอมเมนต์แนวใด เออ ประมาณว่า มันมาไลฟ์สดแบบนี้เด้เนาะ มันมานั่งไลฟ์สด พัดว่าสุดท้ายไปเอาเงินไปใช้เองกินเองประมาณนี้นะ เออ มันต้องคิด หลายคนมันต้องคิดพี่น้องเอ้ย บ่คนหนึ่งก็ต้องมีคนหนึ่งคิดนะ และบาดนี้ เพื่อเป็นการแบบว่าบ่ให้มันเป็นตราบาปคาใจของเฮา และ <coughs> และซื้อของบัดนี้ คุณป้าบอกว่าให้ซื้อของน่ะ เงิน 3,000 น่ะ ซื้อของในร้านนี่ ของนะเฮาสิแบ่งให้หลายคน เพราะว่าเฮาก็เล็งไว้อยู่ แต่หนึ่งในนั้นก็สิมีแม่ใหญ่ของอันย่าของบักเวียเนาะ เฮาสิให้เขาอีเอื้อยอีอ้ายเอาไปให้ย่าบักเวียเองเนาะ เพราะว่ามันจั่งสิบ่ต้องเป็น ຈັ່ງໃດວະ? ເຮົາຊິຈັດໄປໃຫ້ລາວເອງ ໃນສ່ວນຕົງນີ້ນະ ແຕ່ເງິນນະບໍ່ໄດ້ໃຫ້ລາວເດີ້ເນາະ ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຈັດມາແບບນີ້ແລ້ວ. ແຕ່ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິໃຫ້ອັນ ໂອ້ຍ ມັນຄືແດດວະ. ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າດອກວ່າຊິໃຫ້ອັນນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງໄປນັ່ງເວົ້າຢູ່ພຸ້ນກ່ອນເດີ້. ຄັນນັ່ງມຸມນີ້ແຕ່ດົນກໍແລ້ວລະເດ້. ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີກໍບໍ່ໄດ້ວ່າດອກວ່າໃຫ້ອັນຄອບຄົວນັ້ນຂອງເຮົາວ່າ ເຂົາບໍ່ຮັບບໍ່ເອົາແລ້ວກໍນັ້ນ ເຮົາກໍມາຄິດຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ. ເຮົາບໍ່ມັກໃຫ້ໃຜມາເວົ້າໃຫ້ເຮົາຍ້ອນຫຼັງ ເຮົາກໍຄິດຢູ່ ເອົາມັນມານັ່ງໄຫ້ໄລຟ໌ສົດຍ້ອຍໆ ເງິນພັດຊິເຂົ້າໂຕເອງເບິດຫັ້ນນາ. ບໍ່ ເຮົາບໍ່ເອົາ ເຮົາບໍ່ເປັນຄົນຈັ່ງຊັ້ນ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢ້ານຄົນເວົ້າໃຫ້ດອກ. ບໍ່ແມ່ນ ແມ່ນຢູ່ ບໍ່ໄດ້ຢ້ານຄົນເວົ້າໃຫ້ ມັນຕ້ອງເວົ້າຢູ່ແລ້ວຄົນນະ ແຕ່ວ່າບໍ່ມັກແຄ່ນັ້ນ ບໍ່ມັກໃຫ້ໃຜເວົ້າໃຫ້. ໜຶ່ງຄືບໍ່ມັກຄົນມາເວົ້າມາວ່າໃຫ້ເຮົາ. ສອງກໍຄືແບບ ເຮົາບໍ່ເອົາປຽບໃຜຢູ່ແລ້ວ ໄມ່ເອົາປຽບໃຄຢູ່ແລ້ວ. ກໍຄື ຖ້າຊື້ຂອງນີ້ກໍຊິໃຫ້ອີເອື້ອຍອີອ້າຍເອົາຂອງໄປແບ່ງໄປໃຫ້ລາວນຳ ຍາຍນະ. ລາວກໍເອື່ອມພໍແຮງ ລາວກໍໄດ້ເນາະ. ລາວກໍຮູ້ວ່າລາວບໍ່ສາມາດທີ່ຊິບອກ ຊິສັ່ງ ຊິສອນຫຼານລາວໄດ້. ກ່ອນໜ້ານັ້ນລາວຍັງບອກເລີຍວ່າ ເອົາມັນໄປສັ່ງໄປສອນໃຫ້ໂລດ ລາວວ່າ ແຕ່ມັນບໍ່ມາຫັ້ນເດຊັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ມາ ມັນບໍ່ເອົາ ບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ເອົາ ມັນວ່າ ບໍ່ໄປ ບໍ່ເອົາ ມັນເວົ້າຕັດເປັນປູດໆ ກໍເບິດສ່ຳນັ້ນແຫຼະ. <coughs> ເອົາເປັນວ່າຂອງນະ ເຮົາຊິແບ່ງໄປໃຫ້ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັບຄຸນປ້າເພິ່ນດອກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັບເຈົ້າຂອງເງິນວ່າ ຜົມຈະແບ່ງຂອງໄປໃຫ້ອັນຍ່ານ້ອງເວຍນະ ຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ ບໍ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຄຸຍ. ອັນນີ້ຄວາມຕັ້ງໃຈຂອງເຮົາເອງ ເຮົາຊິເອົາໄປໃຫ້ ເຮົາຊິແບ່ງໄປໃຫ້ເອງ. ອົນລະເວງຂະໜາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດັກມັນໄມ່ຮູ້ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເດັກມັນດື້ ເດັກມັນຄັ້ນ ຢ່າຊິເວົ້າຫຼາຍ. ຂະໜາດພໍ່ແມ່ມັນຍັງບໍ່ເອົາ.
ແຕ່ວ່າມັນກໍໄດ້ຂອງຮອບໜຶ່ງເນາະ ກໍໄດ້ຂອງກິນ ແລ້ວກໍໄດ້ເງິນ 1,000 ກໍໂອເຄຢູ່ເນາະ. ສ່ວນເງິນຕົງນີ້ກໍຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າໃຈ. ບາງຄົນບໍ່ເຂົ້າໃຈເຮົາກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເດີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິເຮັດເພື່ອຄວາມສະບາຍໃຈ. ຖ້າເຮົາ ຄຸນປ້າຊື້ຂອງໃນຮ້ານເຮົາຕັ້ງ 3,000 ຖ້າເຮົາບໍ່ເອົາແບ່ງໄປໃຫ້ ເຮົາກໍຊິບໍ່ສະບາຍໃຈ. ເຮົາຄິດຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນ ເຮົາກໍຄິດຢູ່ຜູ້ດຽວວ່າ ຫຼືວ່າກູຊິໄປຊື້ມາໃຫ້ມັນໂລດບໍ ລົດໄຟຟ້າອັນນີ້ ໄປຊື້ມັນແຮ່ງກໍຊິເຍີ້ຍໃສ່ເຮົາອີກ. ໂອ້ຍ ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ວ່າ ບໍ່ເອົາ ດຽວມັນຊິເຍີ້ຍໃສ່ ເພາະວ່າແນວໃດມັນກໍບໍ່ໄດ້ຕ້ອງການຢູ່ແລ້ວເດ ເຮົາຍັງຊິໄປຍັດຢຽດ ໂອ້ຍ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ແບບນັ້ນນະ. ຄົນມັນບໍ່ໄດ້ຕ້ອງການສິ່ງຂອງຈາກເຮົາແລ້ວ ເຮົາພັດຊິໄປຍັດຢຽດ ມັນບໍ່ແມ່ນອັນພະເອກກັບນາງເອກນະຈ໊ະ ຊິມາຕາມຕື້ຕາມອັນນັ້ນກັນຢູ່. <coughs> ດຽວໄປແລ້ວຈັ່ງຊິຈັດດອກ ຍັງຊິໄປປ່າກັນຢູ່. ກໍຕາມນັ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລື່ອງເງິນກະເຫຼືອຢູ່ 3,000 ເດີຕອນນີ້ນະ. ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ເອົາໃຫ້ຜູ້ນີ້ຜູ້ນັ້ນ ແລ້ວກະເບິດ ເຫຼືອຢູ່ 3,000 ເງິນ 9,000 ນະ ເຫຼືອຢູ່ 3,000 ກະຊິເກັບໄວ້ເນາະ. ມັນກະ ຫຼືວ່າ 3,000 ນັ້ນ ຖ້າມີເຈົ້າຂອງເງິນທີ່ໂອນມາ ແຊັດມາບອກເຮົາວ່າເອົາໃຫ້ຜູ້ນັ້ນເດີ ເອົາໃຫ້ຜູ້ນີ້ເດີ ເຮົາກໍຊິຈັດໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເບິດທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມ. ໄດ້ເວົ້າແລ້ວກໍສະບາຍໃຈ ໄດ້ເອົາໄປໃຫ້ແຮ່ງກໍຊິສະບາຍໃຈ ບໍ່ຕ້ອງມາຄິດໜັກອີກວ່າ ດຽວຊິເປັນຕາບາບ ດຽວຊິບາບ ຢ້ານບາບ. ຢ້ານບາບຕົງໃດ? ຢ້ານບາບຕົງທີ່ແບບວ່າ ມາຖ່າຍຄລິບມັນແລ້ວມັນໄຫ້ຍ້ອຍໆຫັ້ນເດ ສົງສານ. <coughs> ເອົາງ່າຍໆກໍຄືສົງສານຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ມັນດື້ ມັນບອກບໍ່ຟັງຄວາມ ເດັກນ້ອຍນັ້ນ ຊ່າງມັນ ໃຫ້ມັນໄປຕາມທາງຂອງມັນ. ເຮົາກໍຊິເອົາຂອງໄປໃຫ້ຍາຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ກໍລົບໄປລົບມາຢູ່. ຫວັງວ່າທຸກຄົນຄືຊິເຂົ້າໃຈ ໃຜບໍ່ເຂົ້າໃຈກໍແລ້ວແຕ່ເດີບາດນີ້.